สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่โรงแรมแสงทอง คุณผู้ชมครับเราอยู่ที่โรงแรมแสงทองครับที่ อำเภอธาตุพนมครับจังหวัดนครพนม 2498 ครับเนี่ย บรรยากาศทางด้านในเนี่ยเหมือน กับฝรั่งเศสนะครับประตูโค้งนะครับประตูโค้งๆแบบนี้นะครับโอ้ นะครับเมื่อก่อนก็ไม่รู้นะครับว่ามีบรรยากาศดีแบบนี้นะครับถ้ามา ผ่านมาทางอำเภอธาตุพนมก็ แวะมาได้นะครับ บรรยากาศดีๆคุณผู้ชม เป็นห้องพักนะครับประดับประดา แล้วก็ออกแบบได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนทางด้านในเดินเข้าไป ทางด้านในนะครับ นี่เลย ทางด้านในก็ เป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟ
มันจะเก็บรายละเอียด อะไรยังไงมากกว่า
ดีงามมากครับ
โทรศัพท์ก็ทำได้เหมือนกัน